The Flash เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากของจักรวาล DC และเมื่อนานมาแล้วก็ยังเคยเป็นอดีตลูกรักหรือเด็กเส้นของช่องเราอีกด้วย ซึ่งมันก็ผ่านมานานมากแล้วที่ทางช่องเราก็ไม่ได้พูดถึงตัวละคร The Flash มาเลย เนื่องจากที่ว่าถ้าเกิดว่าใครตามซีรีส์อยู่ก็คงจะรู้นะครับว่าซีรีส์ของ The Flash ในตอนนี้มันไม่ได้สนุกเหมือนแต่ก่อน มันก็เลยทำให้ผมไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับตัวละครตัวนี้มาสักระยะหนึ่ง และในวันนี้ผมจึงอยากจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ The Flash ด้านชั่วร้ายในจักรวาลของ DC กันบ้าง หลังจากที่เราได้เคยทำเวอร์ชั่นของซูเปอร์แมนในด้านมืดกันมาแล้ว สำหรับเวอร์ชันแรกที่เราจะมาพูดถึงกันภายในคลิปนี้เลยก็คือซาวิทาในเวอร์ชันของซีรีส์หรือ Future Flash ร่างต่างเวลาของแบร์รี่ที่มาจากอนาคต โดยถ้าเกิดว่าจะให้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องร่างต่างเวลาว่ามันคืออะไร มันคือหนึ่งในความสามารถของ speedster ในจักรวาล DC ที่จำเป็นต้องใช้ Speed Force โดยมันเป็นการดึงเอาตัวเองในอนาคตเพียงไม่กี่วินาทีนะครับมาช่วยสู้ในปัจจุบัน หรือง่ายๆเลยก็คือมันเป็นความสามารถในการแยกร่างของ speedster นั่นเอง โดยร่างต่างเวลาที่ถูกสร้างขึ้นมามันก็จะมีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเอง ซึ่งไอ้เจ้าซาวิทานี้เลยก็คือร่างต่างเวลาในอนาคตที่ถูกแบรี่นั้น summon ออกมาเพื่อเข้าต่อสู้กับซาวิทาในเส้นเวลาอนาคต ซึ่งจากการต่อสู้แม้ว่าพวกทีมแฟลชนั้นจะสามารถจับขังซาวิทาในอนาคตได้สำเร็จ แต่ว่าไอ้เจ้าร่างต่างเวลาที่ถูก summon ออกมาตัวนี้มันก็ไม่ได้หายไปไหน และถูกทีมแฟลชมองข้ามจึงทำให้มันเกิดความแค้น และได้ทำการสร้างเรื่องราวเกี่ยวกับ God of Speed ขึ้นมาจนทำให้มันกลายเป็นซาวิทาในที่สุด และจากเหตุการณ์ที่ผมได้กล่าวมาก่อนหน้านี้ จึงทำให้การมีอยู่ของซาวิทานั้นมันคือลูปเวลา พอ The Flash summon ร่างต่างเวลาในอนาคตมาเพื่อสู้กับซาวิทา ในเวลาต่อมาร่างต่างเวลาตัวดังกล่าวก็จะเกิดอาการน้อยใจและกลายมาเป็นซาวิทาซะเอง และเรื่องราวมันก็จะเกิดวนไปวนมาแบบนี้อย่างไร้ที่สิ้นสุด โดยในเวอร์ชัน comic แม้ว่าตัวละครซาวิทาอาจจะไม่ใช่แบร์รี่อเลน แต่ว่าในส่วนตัวตนของ Future Flash นั้นเขาก็คือแบร์รี่อเลนที่เดินทางมาจากอนาคตเหมือนกับในซีรีส์ที่เขาโทษว่าการตายของวอลลี่เวสผิวสีในอนาคตเป็นความผิดของตน และได้ทำการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลายเป็นคนที่มีความเด็ดขาดมากขึ้น ซึ่งนั่นเลยก็คือการที่เขาลงมือสังหารอาชญากรด้วยความเลือดเย็น ถึงแม้ว่า Future Flash อาจจะเป็นตัวละครที่สามารถลงมือสังหารอาชญากรได้อย่างไม่ลังเล แต่ว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับในเวอร์ชันซีรีส์แล้วใน comic นะครับเขาก็ยังมีความเป็นคนดีมากกว่าในซีรีส์ 2. Dark Flash เป็นเวอร์ชันที่ The Flash ในซีรีส์ถูกควบคุมโดยวายร้ายนามว่า Bloodwork โดยมันได้แพร่เชื้อตัวเองเข้าสู่ Speed Force ผ่านแบร์รี่เหมือนกับไวรัส และส่งผลให้แบร์รี่ทอดทิ้ง Speed Force นะครับและถูก Bloodwork เข้าควบคุมในที่สุด โดยที่ใน comic The Flash ในร่างนี้จะถูกเรียกว่า Negative Flash เป็นเวอร์ชันที่ The Flash Barry Allen ใช้พลังจาก Negative Speed Force ซึ่งในร่างนี้มันก็จะแตกต่างกับในซีรีส์ตรงที่แบร์รี่จะรู้ว่าตัวเองทำอะไร 3. Reverse Flash โดยที่ The Flash คนหลักทั้ง 4 คนก็จะมี Reverse Flash เป็นของตัวเองที่แตกต่างกันไปตามยุคสมัย ไม่ว่าจะเป็น The Rival ชายผู้ได้รับพลังความเร็วมาจากการก๊อปปี้สูตรน้ำยาหอมระเหยของเจแกริก ส่วนในตอนที่ Wally West ของเราเป็น The Flash ก็จะมี Hunter Solomon หรือ Zoom ที่ในตอนแรก Hunter Solomon นั้นจะเป็นคนที่ช่วยเหลือ Wally West ในการปราบปรามอาชญากร แต่หลังจากเจอเรื่องร้ายๆแล้ว Wally ไม่ยอมย้อนอดีตเพื่อเปลี่ยนแปลงมัน จึงทำให้โซโลมอนใช้เครื่อง Cosmic Treadmill เพื่อใช้ในการย้อนเวลาด้วยตัวเอง จนมันได้เกิดอุบัติเหตุและทำให้เขากลายเป็น speedster และกลายเป็นคู่ปรับของ The Flash Wally West ส่วนน้องเล็กสุดอย่าง Impulse หรือบาร์ตอเลนเองก็มี Reverse Flash ของตัวเองเช่นเดียวกัน ซึ่งมันเป็นร่างโคลนที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเลียนแบบบาร์ตอเลนอย่างแทดเดียสทอน ทั้ง 3 คนนี้ถึงแม้ว่าอาจจะมีชื่อและสมญานามที่แตกต่างกัน แต่ว่าพวกเขาก็ถือว่าเป็น speedster ผู้ที่อยู่ขั้วตรงข้ามกับ The Flash ในแต่ละยุคสมัย ซึ่งจริงๆ แล้วสำหรับเจ้าของ original ของชื่อ Reverse Flash เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้จักเขาดีนะครับ อย่างชายที่มีชื่อว่า Eobard Thawne เป็นตัวร้ายตัวแรกที่ใช้สมญานามว่า Reverse Flash และเป็น Reverse Flash ที่แฟนๆ comic และแฟนซีรีส์นั้นรู้จักมากที่สุด โดยกิจวัตรประจำวันของเขาเลยก็คือการตามปั่นป่วนชีวิตของแบร์รี่อเลน ไม่ว่าจักรวาล DC จะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือถูก reboot สักกี่ครั้ง ทอนก็มักจะปรากฏตัวขึ้นมาปั่นป่วนชีวิตแบร์รี่ในทุกความเป็นจริงที่ได้เกิดขึ้น ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือทั้งในเวอร์ชัน comic และซีรีส์แม้ว่าทอนจะถูกฆ่าไปสักกี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะครับยังไงซะในเวลาต่อมา มันก็มักจะมีเรื่องแถให้กลับมามีชีวิตอยู่ได้ตลอด จึงทำให้ Reverse Flash ไม่ว่าจะถูกฆ่าไปกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง เขาก็จะสามารถกลับมาได้ใหม่ทุกครั้งเนื่องจากที่ว่าคนเขียนไม่ยอมให้ตาย จึงทำให้ทุกครั้งที่ทอนของเราตายแฟนๆก็มักจะคิดในใจว่า เดี๋ยวมันก็กลับมา และในช่วงของจักรวาล New 52 ก็ได้มีอีกหนึ่งตัวละครที่ได้รับสมญานามว่า Reverse Flash นะครับ นั่นก็คือ Daniel West ตัวละครที่มีศักดิ์เป็นน้องชายของ Iris West แฟนสาวของ Barry Allen และเป็นพ่อของ Wally West ผิวสี โดยเขาได้รับความเร็วมาจากการใช้รถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังของ Speed Force จากนั้นเขาจึงได้ออกตามล่าเหล่า Speedster ที่ได้ใช้พลังของ Speed Force นะครับเพื่อดูดซับพลัง โดยมีจุดประสงค์เลยก็คือเขาต้องการจะสะสมพลังของ Speed Force เพื่อย้อนเวลาไปแก้ไขปมในอดีต 4 Nazi Speedster หรือ The Flash จาก Earth 10 Earth 10 เป็นจักรวาลที่มีความแตกต่างกับจักรวาลอื่นเลยก็คือในสงครามโลกครั้งที่ 2 ฝ่ายที่ได้รับชัยชนะในเหตุการณ์ครั้งนั้นเลยก็คือฝ่ายของนาซีเยอรมัน เขาเป็นหนึ่งในสมาชิกของทีม JL Exit ซึ่งเป็นทีมฮีโร่ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยฮิตเลอร์ จะเรียกว่าทีมฮีโร่ก็ไม่สามารถเรียกได้อย่างเต็มปากนะครับ เอาเป็นว่าเป็นทีมที่ฮิตเลอร์รวบรวมเอาคนที่มีพลังพิเศษมาไว้ในทีม เพื่อใช้ในการจัดการเรื่องราวความวุ่นวายที่ได้เกิดขึ้นในโลก โดยที่ในแอนิเมชันเรื่อง Freedom Fighter ของ CW มันก็ได้มีการปรากฏตัวของ The Flash Barry Allen ในเวอร์ชันของ Earth X ที่มีคอนเซปต์เหมือนกับ Earth 10 ตรงที่เป็นจักรวาลที่ถูกนาซียึดครอง และ The Flash ในจักรวาลแห่งนี้ก็เลยขึ้นตรงต่อนาซีและเข้าต่อสู้กับกลุ่ม Freedom Fighter 5 Red Death หนึ่งใน Dark Knight ที่มาจากจักรวาล Dark Multiverse จักรวาลด้านลบ ซึ่งจักรวาลด้านลบเป็นจักรวาลขั้วตรงข้ามกับจักรวาลด้านบวกที่เราได้เห็น 52 Earth โดยที่จักรวาลด้านลบก็จะถูกลิขิตมาให้เกิดการล่มสลายตลอดเวลา และเรื่องราวที่มักจะเกิดขึ้นในจักรวาลเหล่านี้ก็มักจะเป็นเรื่องราวแย่ๆร้ายๆที่มักจะนำไปสู่การล่มสลายของโลกนั้นๆและในจักรวาล Earth -52 ซึ่งเป็นจักรวาลที่แบทแมนต้องการพลังความเร็วของ The Flash เพื่อใช้ในการช่วยโลก มันจึงทำให้เขาทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้ครอบครองพลังของ Speed Force แม้กระทั่งการตามล่าเพื่อนตัวเอง จนในตอนท้ายที่สุดแบทแมนและ The Flash ก็ได้หลอมรวมกลายเป็น speedster ผู้ชั่วร้ายนามว่า Red Death โดยความพิเศษของ Red Death เลยก็คือสายฟ้าที่อยู่ในรูปแบบของค้างคาว มันสามารถใช้ในการลดพลัง Speed Force ของคู่ต่อสู้ทำให้คู่ต่อสู้ของเขานั้นช้าลง และจากความสามารถเหล่านี้จึงทำให้เขาถูกชักชวนเข้าร่วมกลุ่ม The Dark Knight 6 The Flash จากจักรวาล Dark Multiverse ในจักรวาลด้านลบไม่ได้มีเพียงแต่แบทแมน เพราะว่าในจักรวาลดังกล่าวก็ยังมีเงาสะท้อนของฮีโร่คนอื่นอีกมากมาย เพียงแค่ว่ากองทัพที่ถูกรับเลือกให้มาบุกในจักรวาลด้านบวกนั้นมันเป็นกองทัพของแบทแมน จึงทำให้เราไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นตัวละครอื่นจากจักรวาล Dark Multiverse มามีบทบาทในอีเวนต์หลักบ้างจนมาถึงหัวเล่ม spin-off ของอีเวนต์ Death Metal ที่ใช้ชื่อว่า Speed Metal ในหัวเล่มนี้ The Darkest Knight หรือ Batman Who Laughs ที่มีพลังของ Dr. Manhattan ก็ได้ออกตามล่าเหล่า Flash Family ที่นำทีมโดย Wally West โดยที่ The Darkest Knight ได้ทำการ summon เหล่า The Flash จากจักรวาล Dark Multiverse มาให้ช่วยตามล่า ซึ่ง Flash เหล่านี้ก็มีรูปร่างหน้าตาที่หลากหลายแตกต่างกันไป แต่สิ่งที่มันมีเหมือนกันเลยก็คือความกระหายใน Speed Force และไล่ตามเหล่า Flash Family ด้วยความบ้าคลั่งราวกับซอมบี้โดยซอมบี้แฟลชหลักๆที่เราเห็นแบบเด่นๆเลยนะครับ ก็จะมีแฟลชโจ๊กเกอร์ แฟลชแบทแมน แล้วก็แฟลชกอริลลากรอด 7 Parallax Flash เป็นร่างที่ปรากฏตัวขึ้นมาใน Green Lantern เล่มที่ 59 ซึ่งเป็น tie-in ของ Event Brightest Day ในเรื่องราวนี้ในตอนแรกเหล่าบรรดา Lantern ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็พูดคุยกันเพื่อหาทางออกของปัญหา แต่ก็อย่างที่เราก็น่าจะรู้กันว่าเมื่อเหล่า Lantern หลายๆสีมารวมตัวกันมันก็มักจะจบด้วยการทะเลาะกัน เหตุการณ์ในหัวเล่มนี้ก็เกือบจะลงเอยเช่นนั้น ถ้าหากว่า The Flash Barry Allen ไม่ได้ถูกเจ้าแห่งความกลัวอย่าง Parallax สิงร่างเสียก่อน แม้ว่า Parallax จะเป็นตัวแทนความกลัวของทั้งจักรวาลแต่การที่มันจะสามารถใช้พลังที่แท้จริงได้มันจำเป็นต้องมีร่างสิงสู่ และในครั้งนี้มันก็ได้ทำการเลือกสิงสู่ในร่างของชายที่เร็วที่สุดอย่างแบร์รี่อเลน จนทำให้มันกลายเป็นความกลัวที่เร็วที่สุด จากพลังความเร็วของ The Flash ผสานเข้ากับความทรงพลังของพาราแลกจึงทำให้แม้แต่ความมุ่งมั่นของฮาวจอร์แดนก็ไม่สามารถใช้ในการหยุดยั้งมันได้ เพราะว่านอกจากการที่ร่างสิงสู่ก็มีความเร็วอยู่แล้วพาราแลกก็ได้ใช้พลังของมันทำให้ The Flash นั้นสามารถวิ่งด้วยความเร็วในอากาศได้ จึงทำให้พลังของแหวนเขียวที่แพ้ทางให้กับพาราแลกอยู่แล้วก็ยิ่งรับมือได้ยากขึ้นไปอีก 8 Black Flash ตัวแทนความตายของ Speedster Black Flash เป็นตัวแทนความตายรูปแบบพิเศษที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะสำหรับ Speedster ผู้ใช้ความเร็ว โดยมันมีหน้าที่เฉพาะของมันเลยก็คือการนำความตายมาสู่เหล่าบรรดา Speedster ในจักรวาล DC ไม่ว่าจะเป็นในตอนที่มันตามล่าวอลลี่เวสจนทำให้วอลลี่เวสต้องวิ่งไปให้ถึงในจุดสิ้นสุดของเวลาและทำให้ Black Flash นั้นหายตัวไป การมารับตัวบาร์ตอเลนในช่วงของเหตุการณ์ Final Crisis และการตามล่าฮันเตอร์โซโลมอนเป็นต้น โดยที่ในช่วงเวลาต่อมาก็ได้มีการขยายความว่านอกจากการเป็นความตายของเหล่า Speedster แล้ว Black Flash ก็ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาจากความตายเพียงอย่างเดียว เพราะว่าในบางครั้งมันก็ถูกสร้างขึ้นมาจาก Speed Force ให้มีหน้าที่ในการจัดการกับสิ่งที่อาจจะเป็นอันตรายต่อ Speed Force หรือสิ่งที่คอยแทรกแซงสิ่งต่างๆ กล่าวเลยก็คือในปัจจุบันนี้นอกจากเป็นความตายที่คอยตามล่า Speedster Black Flash ก็มีอีกหน้าที่หนึ่งเลยก็คือการเป็นแอนติบอดีให้กับ Speed Force นั่นเอง แถมนอกจากนี้ Black Flash ก็ยังสามารถเปลี่ยนตัวตนของ Speedster ที่ได้ตายไปแล้วให้เปลี่ยนกลายเป็นตัวตนใหม่ของมันได้ เท่าที่เคยมีมาเลยก็จะมีประมาณ 3 คนเลยก็คือ Barry Allen Hunter Solomon หรือ Professor Zoom แล้วก็ Bart Allen และนอกจากนี้แบร์รี่เองก็ยังเคยได้รวมร่างกับตัวแทนความตายของ New God นะครับอย่าง Black Racer จนกลายเป็น Black Racer Flash ซึ่งมันทำให้เขามีอำนาจมากพอที่จะฆ่าตัวตนอย่าง Darkseid ลงได้ 9 Johnny Quick The Flash จากจักรวาล Earth 3 Earth 3 เป็นจักรวาลที่ขึ้นชื่อด้วยการสลับขั้วกันของจักรวาลหลัก เพราะว่าณโลกแห่งนี้ตัวร้ายก็จะกลายเป็นตัวดี ส่วนตัวดีก็จะกลายเป็นตัวร้าย จึงทำให้มีกลุ่มขั้วตรงข้ามของ Justice League อย่าง Crime Syndicate และ Johnny Quick เลยก็คือขั้วตรงข้ามของ The Flash Barry Allen ที่ความเก่งกาจของเขาก็สามารถขังเหล่าสมาชิกทีนไททันไว้ใน Speed Force ได้ กับอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เขารับมือกับสมาชิกของ Doom Patrol ที่ในทั้งสองเหตุการณ์นี้สถานการณ์ที่จอห์นนี่ควิกต้องเจอเลยก็คือการรุมกินโต๊ะของพลังสามัคคี ซึ่งเขาก็ดูเหมือนว่าจะสามารถจัดการได้อย่างชิลๆสบายๆ แต่ว่าก็น่าเสียดายที่ในช่วงท้ายของเหตุการณ์ Forever Evil เขาถูก nerf แล้วก็ถูกจัดการได้อย่างง่ายดาย ก็เลยทำให้จอห์นนี่ควิกไม่ได้ไปต่อในเหตุการณ์ Darkseid War ในขณะที่สมาชิก Crime Syndicate คนอื่นก็ได้มีบทบาทต่อในเหตุการณ์นั้น 10 Bizarro Flash โดยที่ Bizarro Flash จะมีด้วยกัน 2 เวอร์ชันเลยก็คือ ในเวอร์ชันของจักรวาลหลักที่เกิดขึ้นมาจากการที่ Bizarro 3 ได้ทำการสร้างอารยธรรมของตัวเองขึ้นมา ภายในระบบสุริยะที่มีดวงอาทิตย์สีน้ำเงิน และเขาก็ได้ทำการจำลองสมาชิกของทีม Justice League ขึ้นมาตามที่เขาต้องการ และหนึ่งในนั้นเลยก็คือ Bizarro Flash ที่ตัวเขามันก็ดูไม่ใกล้เคียงกับต้นฉบับเลย และอีกเวอร์ชันเลยก็คือ Bizarro Flash จาก Earth 29 จักรวาลที่มีแต่พวก Bizarro และถูกเรียกว่า Bizarro World ในเวอร์ชันนี้แม้ว่า Bizarro Flash อาจจะมีรูปร่างที่ปราดเปรียวมากขึ้น แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ตัวเขาเร็วขึ้นเลย เนื่องจากที่ว่าความเร็วสูงสุดของเขาเลยก็คือ 2 นิ้วภายใน 2 ชั่วโมง แม้ว่าพวก Bizarro อาจจะดูไม่มีพิษไม่มีภัย แต่จากสติปัญญาที่ไม่ค่อยตามคนอื่นทัน และก็มีการไตร่ตรองความคิดที่น้อย จึงทำให้พวกเขามักจะทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าถูก แต่ทว่าจริงๆมันผิด 11 ซอมบี้แฟลชจากเหตุการณ์ DCeased เป็นเหตุการณ์ที่ว่าด้วยเรื่องราวของโลก DC นะครับเมื่อเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสซอมบี้ในเหตุการณ์ดังกล่าวก็ได้มีประชากรมากมายรวมไปถึงเหล่าบรรดาฮีโร่และวายร้ายที่ติดเชื้อซอมบี้หนึ่งในนั้นเลยก็คือ The Flash Barry Allen ที่ได้พลาดท่าให้กับ Martian Manhunter ซึ่งเมื่อฮีโร่ที่เร็วที่สุดในโลกติดเชื้อไวรัสซอมบี้จึงทำให้เกิดการแพร่ขยายของไวรัสอย่างรวดเร็ว จึงทำให้ซูเปอร์แมนต้องตัดสินใจสังหารแบร์รี่อเลนด้วยความจำเป็น แต่การตัดสินใจในครั้งนั้นมันกลับทำให้ซูเปอร์แมนของเราติดเชื้อไวรัสซอมบี้จาก The Flash ต่อ ก็เลยทำให้เรื่องราวที่มันวุ่นวายอยู่แล้วมันก็ยิ่งวุ่นวายขึ้นไปอีก และเวอร์ชันสุดท้ายภายในคลิปนี้เลยก็คือ Flash จากจักรวาล Earth 43 จักรวาลที่แบทแมนได้กลายเป็นแวมไพร์และทำให้เขานั้นแพร่เชื้อแวมไพร์ไปทั่วโลก รวมไปถึง The Flash เองก็เป็นหนึ่งในคนที่ติดเชื้อเช่นเดียวกัน โดย Flash แวมไพร์จะมีเหตุการณ์เด่นๆเลยก็คือในเหตุการณ์ Flash Forward ในตอนที่ Wally West เดินทางไปทั่ว Multiverse เพื่อปรับสมดุลจักรวาล Flash แวมไพร์ก็ได้มีโอกาสปรากฏตัวขึ้นมาและเข้าต่อสู้กับ Wally West ซึ่งสำหรับเนื้อหาภายในคลิปนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เลย ถ้าเกิดว่าในคลิปนี้ผมพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้กันเลยนะครับผม เอาเป็นว่าจริงๆแล้วมันก็อาจจะยังมี The Flash ในเวอร์ชั่นชั่วร้ายอีกมากมายนะครับผม แต่ว่าภายในคลิปนี้ผม list ออกมาเพียงแค่เท่านี้ก่อน แล้วก็อันนี้ขอพูดดักไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่ถามว่าแล้ว Godspeed หายไปไหนก็ต้องบอกนะครับว่าถึงแม้ว่า Godspeed จะปรากฏตัวมาในฐานะของตัวร้าย แต่ว่าบทบาทในช่วงหลังของ Godspeed ก็ได้ถูกเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นคนดีมากขึ้น ดีจนถึงขั้นผิดที่ไว้ใจ Reverse Flash แล้วก็โดนหักคอในที่สุด เอาเป็นว่าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผม ที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกระดับโปรฮีโร่ทั้ง2คนด้วยนะครับที่สมัครกันเข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิป ทั้งคุณรัชชานีแล้วก็คุณโกเลอร์อิสมีด้วยนะครับ นึกถึงจักรวาลฮีโร่นึกถึงฮีโร่เวิร์สไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Ciao.